จารย์ครับ จารย์ครับ ผมมีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังครับจารย์ เมื่อกี้เนี่ยจารย์ ผมอะเดินไปกระท่อมปลายนา เดินไปเดินไปเดินไปเงี้ย มีผู้หญิงกับผู้ชายเดินนำหน้าผมไปจารย์ หน้าตาดีด้วย ทั้งคู่เลย พอใกล้จะถึงกระท่อม ขาตั้งกล้องผมร่วง ผมมาก้มลงไปเก็บขาตั้งกล้องขึ้นมา หันมาอีกที ฮะ เขาหายกันไปแล้วจารย์ เขาหายไปไหน เอาแล้ว เอาแล้ว ผมใจคอไม่ดีแล้ว ผีหลอกกูหรือเปล่าวะเนี่ย ผมก็ใจดีสู้เสือครับจารย์ อยู่คนเดียวเลย กลางทุ่งนาข้างกระท่อมร้าง ตั้งกล้องถ่าย พอเท่านั้นแหละจารย์ มันได้ยินเสียง กระท่อมมันสั่นจารย์ จารย์ พอมีเสียงเล็ดลอดมา ท่อมมันสั่นไหวอย่างเงี้ย เสียงดังอิดแอด อิดแอด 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 แล้วก็เสียงเหมือน ปับ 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 พอสักพักมีเสียงผู้หญิงร้อง อุ้ย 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 เอาแล้ว ผีอ้าหลอกกู อุ้ย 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 อายะ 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 อุ้ย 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 เนี่ยครับจารย์ มีเสียงแบบนี้ออกมาด้วย ผมคว้าขาตั้งกล้อง คว้ากล้องได้ ผมเปิดเลยครับจารย์ เนี่ย ผมวิ่งมาหาจารย์กับบังเจเนี่ย ผีหลอกกลางวันผมซะแล้วจารย์ ทั้งกระท่อมสั่น ทั้งมีผู้หญิงร้อง ทั้งผู้ชายหอบ เนี่ย หลอกวันจารย์ จารย์ว่าไม่น่าจะใช่ผีนะ บังเจว่าไง บังเจว่าไม่ใช่ผีแน่นอนครับ จารย์กือ เจ เอ็งพาอาจารย์กับบังเจไปดูหน่อย ไหนจ๊ะ พาบังเจไปดูหน่อย ปะ เดี๋ยวผมพาไปดูครับ